อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วคนสวยมาแล้ว
เมียว
หนู กลับดึกจังเลยอะเราวันเนี้ยพี่ไปส่งไหม
ไม่เป็นไรมีขาเดินเองได้
ทำไมรีบเดินจังเลยอะเราฮะจะรีบไปไหน
หลบไปดิ
ไม่หลบ
ทำไมจะทำไม
เพราะพี่จะปล้น
ใคร
อืม
ทำอะไรอ่ะไม่กินวะ
กูกำลังทำธุรกิจ
เอ้ยธุรกิจอะไรวะ
ธุรกิจเกี่ยวกับกีฬา
เอ้ยอะไรวะ
นี่ฮะ
อันนี้โพยบอลนี่หว่า
เอ้ย โพยบอล
เอ้ยมึงแทงบอลเหรอ
ไม่ได้แทงเขาเรียกว่าการทำธุรกิจเกี่ยวกับกีฬา เออ
แทงมึงแทงคู่ไหนมั้งเนี่ย
กูลงทุนไปเจ็ดคู่
เฮ้ยเจ็ดคู่เลยเหรอ
อ่า
มึงเล่นเท่าไหร่
กูเล่นหมื่นห้าคนอย่างกูอ่ะ
ของกูเอานี่
เงินเดือนกูออกกูซัดหมดเลยหมื่นห้ามันจะกลายเป็นห้าหมื่นเว้ยพวกเนี้ย
เจ็ดคู่เหรอ
มึงเรียกกูเฮียได้เลย
อีกแล้ววะ
ค่าเลย
ข้าบอล กูแม่งตายคู่อียิปต์คู่เดียวไอ้เหี้ยโอ้
มึงกับกูก็รวมของเก่าด้วยก็น่าจะ แปดเก้าหมื่นอ่ะ
ขนาดนั้นเหรอ
เออก็รอบก่อนมึงเสือกแทงไปสามหมื่น มึงคนเดียวสามหมื่นมึงแทงอะไรนักหนาก็ไม่รู้แล้วก็บัญชีกูไง
เชี่ย
ไม่รู้จะเอาตังค์ไหนไปให้เขาเลยเนี่ย
ชิบหายละ
เออ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮีย
เอา ไม่ต้องรับ
รับไอ้เชี่ยไม่รับเดี๋ยวเรื่องใหญ่ ฮัลโหลครับ ใช่ครับเฮียเหรอครับ อ๋อเฮียหมา วันนี้ผมไม่สะดวกไงวันนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดไงเฮียเดี๋ยวเอาเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม เท่าไหร่ยอดยอดยอดเท่าไหร่นะเฮีย แปดหมื่น อ่าไม่มีปัญหาเฮียผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาไปให้นะเฮียนะ โอเคครับขอบคุณครับเฮีย ค่าบอลแปดหมื่น
ไม่ได้มันจะหาจากไหนวะแปดหมื่น
กูก็ไม่รู้
เชี่ยทำไงดีวะเนี่ย
ปล้นไง มึงกับกูปล้นกัน
ไม่ได้
เฮ้ยกูพูดจริงปล้นไอ้เหี้ย ไม่งั้นไปหาเงินจากไหน เอาไงดีวะ
เขาจะเอาเงินวันไหนเนี่ย
พรุ่งนี้
เหี้ยชิบหาย
ชิบหายดิ เออ อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วคนสวยมาแล้วมาแล้ว
เมียว
หนู กลับดึกจังเลยเราวันเนี้ย
ก็เลิกงานดึก
โอ้เลิกงานดึก น่าสงสารเลยนะพี่ไปส่งไหม
เฮ้ย
ไม่เป็นไรมีขาเดินเองได้
เอาก็พี่ไม่ได้จะอุ้มหนูซะหน่อยหรือหนูอยากให้พี่อุ้มล่ะ
โอ้
น้อง เดี๋ยวพี่เดินไปส่งนะ หนู ชื่ออะไรอ่ะ
ดิ่งจังวะ
น้อยนา
เฮ้ย
น้อยนาน้อยนา พี่ไปส่งด้วยนะพี่เดินไปส่งนะ พี่เดินไปด้วยนะ
มืดแล้วไปไปด้วยกันไป
ข้างในอันตราย น้องสาว สนใจพี่หน่อยดิ
ตัวเล็กไม่เดินเร็วเลยเนี่ย
เนี่ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยกูชอบมากเลยมึงรู้ป่ะ
มึงชอบ
อุ้ย บอกรำคาญอ่ะพี่เจ็บนะ
เจ็บปวดใจด้วย
เจ็บหัวใจ
มึงแซวเก่งยังวะ
ก็กูชอบ โอ้โห
เอ้ยว่าทำไปตามไปเดินไปอีกดีกว่า
กูว่า คนนี้แหละ
ทำไม
ปล้นไง
โอ้เหี้ยอะไรมึงดูนี่มันไม่ได้เปลี่ยวอย่างนั้นชาวบ้านเขายังไม่ได้นอนหรอกไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้น้องเนี่ยบ้านมันอยู่ท้ายซอยไอ้บ้านหลังใหญ่อะบ้านคนรวยอะ
ไอ้ตรงเปลี่ยวตรงนั้นน่ะนะ
เออ แต่หมู่บ้านแล้วมันไม่มีใครแล้ว
กูไม่กล้า
มึงไม่กล้ากูกล้าไปไปกับกู
เอ้ย
น้อง ทำไมรีบเดินจังเลยเราฮะจะรีบไปไหน
รีบกลับบ้านไง
คุยพี่ก่อน
จะคุยอะไร
คุยก่อนพี่อยากคุยด้วย นะนะอยากรู้จัก
หลบไปดิ
ไม่หลบ
ทำไมจะทำอะไร
ไม่อยากคุยกับน้องแล้ว
ทำไมจะทำอะไร
เพราะพี่จะปล้น
จะปล้นอะ
ใช่
ไหนอาวุธ
ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้หรอกอาวุธอะ
ทำไม
เอามามีอะไรส่งมาให้หมด โอ้โห ต่อยเลยเหรอ ได้น้องได้พี่ไม่ออมมือนะไม่ออมมือนะมา โอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยน้อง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 โทษด้วยดูก่อนอย่าทำอย่าทำอย่าทำไม่ต้องทำเพื่อนพี่มันเมาพี่ขอโทษ
อะไรวะ
รอน้องกลับบ้านเลยครับขอโทษครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาจับ
กลับบ้านเลยครับกลับบ้านเลยครับ
พวกมึงนะ ไปหางานสุจริตทำนะไอ้พวกแบบเนี้ยเลิกทำเถอะ
ครับ
คิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วจะอ่อนแอเหรอ
ครับครับ
คิดผิดแล้ว
ครับ
นี่เพศแม่นะเว้ยไป
ครับใจใจเย็นครับใจเย็น
พาเพื่อนไป
มึงเป็นไงเนี่ย
ไปยังวะ
ไปแล้ว
โอ้ยเฮีย
ลูกไอ้เหี้ย
เอ๊ะตัวเล็กไม่แรงเยอะอยู่ไหม
กูบอกแล้วมึงอย่าไปทำ แล้วมาเจออย่างเงี้ยโคตรซวยเลยเนี่ย
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกูอีกทีนึงไปไปก็ปล้นคนอื่นต่อ
อะไรปล้นอะไรมึงอยู่นี่ก่อนเลย
อะไร
ไม่ต้องไปปล้นแล้วเดี๋ยวมึงก็เจออย่างเงี้ยนี่โชคดีแล้วเขาไม่เอาเรื่องอ่ะ
ไม่เว้ยคนอื่นไม่มีทางเป็นอย่างนี้มึงเชื่อกู
ทำไมมึงทำ
เมื่อกี้กูพลาดไงตอนกูจะเข้าไปไงกูสะดุดล้ม
เหี้ยเห็นอยู่มึงสู้เขาไม่ได้ไปเจอตัวใหญ่วันนี้ชิบหายพอดีอ่ะ
จะทำยังไงจะเอาเงินไหนไปให้เขา
คือปัญ